ขอไลน์หน่อยได้ไหมครับ
ค่ะ นี่ค่ะ
แล้วเจอกันนะครับ
ค่ะ เดี๋ยวกันนะคะเอาขนมปังไปกินด้วยนะคะ
ขอบคุณครับ
เฟิร์นนี่แกให้ไลน์เขาไปจริงๆเหรอแกไม่กลัวว่าถ้าแฟนแกรู้เนี่ยเขาจะงอนแกหรือไง
ตั๊กฉันก็ไม่ได้อะไรนี่ฉันก็แค่คุยกันเฉยๆอ่ะนี่แกไม่เบื่อบ้างเหรอที่แกจะต้องตื่นมาแล้วเจอแต่คนเดิมๆทุกวันน่ะ
เบื่อ เบื่ออะไรเหรอ
ก็อาถรรพ์รัก7 ปีไง แกกับพี่บอสก็คบกันมาต้อง7 ปีนี่แล้วอีกอย่างหนึ่งพี่บอสอะเขาก็ไม่ได้มีทีท่าว่าจะขอแกแต่งงานเลยสักครั้งอะ แกไม่อยากหาอะไรใหม่ๆให้ตัวแกเองบ้างหรอ เฮ้ย ตั๊ก
ตั๊กเดือนหน้าบริษัทมีกิจกรรมปีนเขาอ่ะอาทิตย์หน้าตั๊กว่างเปล่า ว่าจะชวนไปปีนเขาวอร์มร่างกายสักหน่อย
แกเห็นนั่นไหม ขาวตี๋หล่อมากเลยอะแกนี่ไม่เหมือนแฟนเราที่บ้านอะเห็นแล้ว สกปรกผาย น่าหงุดหงิดอะ
อาถรรพ์รัก7 ปี จะทำเราเบื่อกันได้จริงๆเหรอ โหพี่บอส พี่โคตรเหม็นแล้วออกไปเดี๋ยวนี้เลยนะจะโดนขนมหนูอยู่แล้วเนี่ยเหยียบขี้มามั้ง
ก็ไม่เหม็นนะ
ไม่เหม็นยังไงอะ
เออเดี๋ยวไปเปลี่ยนคู่ใหม่ให้ก็ได้พอใจยัง โอ้ย โอ้โหตั๊กเสื้อผ้าล้นตู้หมดแล้วเนี่ยว่าแต่พี่ถุงเท้าเหม็นตัวเองไม่รู้จะเก็บเป็นแม่สีเรือนยังไงวะเนี่ยฮะ โอ้ย ไป
อะไรเนี่ยพี่บอสร้านที่เราจะไปเนี่ยมันเป็นร้านหรูมากเลยนะทำไมพี่ถึงไม่แต่งตัวให้มันดูเหมาะสมหน่อยอะ
อะไรเนี่ย พี่ก็มันโอเคแล้วนะนี่เพิ่งซักเลยเนี่ย อีกอย่างเราโคตรมาตั้งนานแล้วจะให้พี่หล่อให้ใครดูฮะรีบไปกันเถอะ
เออ
โอ๊ย เหมือนพี่จะปวดท้องเลยขอเข้าห้องน้ำแป๊บนึงนะ
อะไรกันน่ะพี่บอสอยู่ตั้งนานแล้วทำไมไม่เข้าพี่จะมาเข้าอะไรตอนนี้เนี่ย โอ๊ย
เป็นไงก็อย่างที่ฉันว่าแหละ ความตื่นเต้นและกลิ่นใหม่กำลังมาหาเรา
ตั๊ก ได้ข่าวว่าเดือนนี้ตั๊กได้เป็นที่หนึ่งของกลุ่มอีกแล้วใช่ไหมอ่ะ
อืม
คือไฟอยากให้ตั๊กช่วยมาแชร์เทคนิคหรือว่าวิธีการให้กลุ่มไฟหน่อยได้ไหม
ได้สิ
ขอบคุณนะ
วันนี้เที่ยงมีงานพี่กินข้าวคนเดียวไปก่อนนะ
ได้ครับ
เขาน่ารักนะแก
วันนี้ขอบคุณนะคะที่ช่วยคุยกับหัวหน้าให้
อ๋อไม่เป็นไรครับคุณเพิ่งเข้ามาทำงานใหม่นี่หัวหน้าให้ผมช่วยดูแลด้วยช่วยเหลือกันแค่นี้เป็นเรื่องปกติ
อุ๊ยเที่ยงพอดีเลยอะค่ะงั้นให้ฉันเลี้ยงข้าวคุณเป็นการตอบแทนนะคะ
อ๋อได้ครับพอดีผมนัดเพื่อนกินข้าวด้วยงั้นไปกันหลายๆคนก็ได้นะสนุกดี
ค่ะ อุ้ยชอบดูหนังแอคชั่นเหมือนกันเลยค่ะ นี่มันเป็นพรหมลิขิตหรือเปล่านะที่แบบได้เจอคนที่ชอบอะไรเหมือนกันแบบเนี้ย
ชอบดูเหมือนกันเหรอครับ
ใช่ค่ะที่บ้านฉันอะเก็บสะสมหนังแอคชั่นเก่าๆไว้เต็มเลยว่างๆคุณไปดูที่บ้านฉันไหมคะ
อืม
ตั๊กเมื่อวานขอบคุณมากเลยนะที่มาแชร์ประสบการณ์ดีๆให้กลุ่มเราอ่ะวันนี้เลิกงานพอจะมีเวลาว่างไหมไฟอยากจะขอเลี้ยงขอบคุณสักหน่อยอ่ะ
คุณบอสวันนี้มีหนังแอคชั่นเข้ามาใหม่ฉันคิดว่าคุณต้องชอบแน่ๆเลยอยากชวนไปดูด้วยกันพอจะมีเวลาไหมคะ แล้วฉันก็มีอะไรจะบอกคุณด้วยรอที่โรงหนังนะ
ได้สิ
ได้สิไม่มีปัญหา
ไม่มีปัญหาครับ แก้ม
หัวหน้าครับ คือว่าตาเขาไม่ว่างอ่ะเขาเลยส่งผมมาแทน <laughs> เราไปกันเลยไหมครับ
ขอบใจมากนะที่ชวนมาดูหนังอ่ะ ความจริงที่ผมชอบดูหนังแอคชั่นก็เพราะว่าผมติดมาจากแฟนอ่ะ แล้วเมื่อกี้ผมเพิ่งขอแต่งงานไปด้วยนะ งั้นเราไปดูหนังกันไหมดูกันหลายๆคนน่าจะสนุกดี อ่ะพี่ให้
วันแรกที่พบเธอแก้มแดงๆของเธอที่เคยอายมันดังในนิยายที่ฉันเพ้อและฝันไว้แสนนานไม่เคยคิดว่าจะเจอ
แต่งงานกันนะ
คนในฝัน
แต่งค่ะ
ฉันไม่กล้าพูดไป ความรู้สึก ข้างใน เธอไม่เคยรู้ว่าฉันมีใจ
อืมยินดีด้วยนะคะ คือฉันเพิ่งนึกได้ค่ะว่าฉันลืมตากผ้าขอตัวก่อนนะคะ
ไม่กล้าบอกรักกับเธอสักที แต่ในวันนี้ฉันต้องพูดไปแม้มันจะเป็น